สวัสดีครับเพื่อนๆออโต้มาแล้วครับ วันนี้ออโต้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำกระทงจากอาหารปลานะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำอาหารปลาสองชิ้นมาประกบกัน ขนาดความยาวของอาหารปลา ที่เราใช้วันนี้คือห้าเซนครับ พอเราประกบกันแล้วเราก็มารีดให้เป็นครับ หลังจากนั้นเราก็เอากรรไกรมาตัดเป็นกลีบดอกบัวครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำฐานกระทงกันนะครับ ทำตามคลิปเลยนะครับ เราจะทำทั้งหมดสองชั้น ส่วนสีกระทงแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ เราจะใช้อาหารปลาแตะไปที่น้ำเปล่า เป็นการเชื่อม พอเราทำฐานกระทงเสร็จแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการเรียงกลีบกระทงครับ เรียงไปแต่ละชั้นตามคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะทำทั้งหมดสามชั้น พอเราพอเราทำชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ชั้นที่สองเราก็สับหว่างจากชั้นที่หนึ่ง ทำแบบนี้จนครบสามชั้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเกสรดอกไม้กัน นำอาหารปลามาผ่าครึ่ง อาหารปลาหนึ่งชิ้นผ่าได้กลีบเกสรสี่ชิ้น แล้วเราก็นำมาสับหว่างกัน ตามคลิปที่แม่ทำให้ดูเลยครับ ทำกลีบเกสรเสร็จ แล้วก็นำไปประกอบในกระทงเลย แค่นี้เราก็ได้กระทงสวยๆที่ทำจากอาหารปลาแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสะใภ้ย่าโมเขยบุรีรัมย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับออโต้นะครับ นี่คือกระทงทั้งหมดที่แม่ทำเตรียมไว้ ให้ออโต้นำไปขายที่งานวันลอยกระทงของหมู่บ้านครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยมาอุดหนุนออโต้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย